อืม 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 สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับผม พ้อกันยามแลงครับ หลังจาก มาแต่หาเห็ดนะครับ ลงจากภูจากเขามากับพาพี่น้องมาเข้าป่า หาหน่อไม้นะครับ ป่านี้บ่ได้มาโดนเติบแล้วนะครับบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะบ่รู้ว่าสิมีคนหาก่อนบ่ บ่ได้มา สี่มื้อห้ามื้อแล้วล่ะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ เริ่มปลายฤดูของหน่อไม้ไผ่ป่าแล้วนะครับ บัดนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ ไร่หน่อไม้อิหยังนั่นล่ะเกิดนะครับ แต่ว่าทางผมบ่มีหรอกครับหน่อไม้ไร่ เอาจั่งใดก็ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับสิพอได้ต้มบ่มากับกัปตันครับมื้อนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับฝนกำลังสิตกแล้วล่ะบรรยากาศช่วงแลงๆนะครับ ไปกัปตัน ปีนี้ ผมค่อนข้างที่จะมาล้านะครับ นี่หน่อแรกของมื้อนี้ ว่าลงไปเฮ็ดงานอยู่ครับหว่างหนึ่งหั้น มาก็หน่อไม้ก็ เริ่มอยากเบิดแล้วครับโอ้ปีนี้แปลกแรงครับหน่อไม้ เบิดไวไว สงสัยก็คงสิตามฝนนี่แหละครับ ฝนบ่ค่อยดีปานใดเนาะ ออกเดือนเดียวเดือนกว่านะครับเริ่มจะเบิดแล้ว หน่อไม้กระซากก็ออก แป๊บเดียว อยู่เลิกแน่เด้อครับเด้อ ทั้งปีคันได้ออกออกโดนโดน สามสี่เดือนก็ค่อยเบิดหน่อไม้ ทั้งปีบ่ออกก็แป๊บเดียว อืมอยู่เลิกครับพี่น้องครับ อืม เพราะว่าอยากไปเบิ่งหน่อไม้ไร่เมื่อไว้จะเฮ็ดหน่อไม้ถุงขายอยู่ครับ บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะนี่ อ่ะโยนออกไว้ก่อนครับ มากับกัปตันนะครับกัปตันมาเป็นหมู่มื้อนี้ ม่อนกับหนึ่ง แล่นบ่ทันนะครับผมขี่มอไซค์มากัปตันก็แล่นมาแต่บ่ไกลบ้านนะครับกัปตันมันตัวใหญ่มันแล่นทัน อ่าอยู่เป็นหมู่กัน มาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้องครับบัดนี้ หนึ่ง อยู่ข้างในสองนะครับบ่รู้ว่าสิเอาได้บ่แต่ก็มาอยู่ทางพี่อีกนะครับสองหน่อมีแต่หน่อใหญ่ๆครับ ปาดทางพี่นะครับเด้อค่อยสิถนัด อืมสุดยอดบ่นี่ อืม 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 ตัดต่ำพดครับ หนึ่งหน่อครับ สวยๆใหญ่ๆ อันนี้ดึงเอาก็ได้หรอกมั้งนี่ ปั๊บ อันนี้เห็นตามันหมดเลยนี่เพราะมันแก่ ตัดออกหน่อยครับ เล็มออก ก็ได้ต้มกินกับตำบักหุ่งบ่นะครับ เบิดหน้าหน่อไม้ก็สิบ่มีแนวเฮ็ดกับผมก็สิเฮ็ดคลิปกินไปซั่นล่ะครับพี่น้องครับ ทำซ่าได้ขายของแบบยามออกพรรษา จั่งใดก็เป็นกำลังใจผมแหน่เด้อครับเด้อ ถ้าเฮ็ดคลิปกินก็ได้ นี่ เพราะว่าคลิปหาหน่อไม้มันก็เบิดฤดูมันก็เซาได้หาแล้วครับ อืม อืม อึบ นี่ โอ้ หน่องามอยู่เด้อครับนี่ ได้ส่ำนี้จักกันสิบกว่าหน่อก็ได้ต้มแล้วครับ มา มาเร็วมา มาล่ะมา เดี๋ยวคันเพิ่นฮ้อนมันสิเป็นจั่งซั้นล่ะ อยากลงน้ำแล้วเด้น่ะบ่แม่นหยังเดะ ฮ้อนอยากนอนแช่น้ำ มาเด้อ ไปก่อนเด้อ ตัดคอออกจักหน่อย ลางปีก็ได้หาจนว่าอันนั้นหน่อไม้ก็ได้ ปีนี้ได้หาบ่กี่รอบเอง คลิปหาหน่อไม้ผมบ่ทันได้พอสิบคลิปไปปีนี้ หน่อไม้เกิดบ่หลาย อืม นี่ นำไปเลย ป่านี่ค่อนข้างที่จะรกครับ เป็นป่าหญ้าคานะครับ อ่ะกัปตันนำบ่ลูก เออ เอานำบ่ เออ บ่นำ บ่นำก็อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวสินำเองคันย้านนะ ไปครับย่างไปหามึงน้ำก่อนี่นะครับ พอได้ครับสวยอยู่ ตัดออกไปค่อยบ่หนัก ไปย่างกัปตัน เดี๋ยวไปเบิ่งทางปุ่นกันครับ คอยหาไปเบิ่งบรรยากาศทางพี่ ฝนจักสิตกก่อนหรือเปล่านะครับพุ่นน่ะ มืด มืดตึ๊บเลย ไปย่างต่อไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวฝนสิตกก่อน มาทางพี่ สำรวจล่างสำรวจ บนดีๆครับเพราะว่า ลางเทื่อก็จะมี นะอันนั้นล่ะ หามันอยู่ ลางเทื่อผมก็เห็นแน่นอนนำ งาไผ่นี่แหล้วโลด ไป ไปทางนี้กัน กัปตันเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ก่อนนี้มีบ่แต่เก่าก่อนนี้หลายหลายครับพี่น้องครับ ปีนี้คือว่าล่ะ หน่อไม้ก็ซะออกเดือนเดียว หน่อไม้นี่ก็สิออกเดือนเดียวกันนะครับออกเขาก็ออกเดือนกว่านึง แดงจึ่งครึ่งอยู่ครับพุทธ ได้อยู่ทางนี้ นี่ครับพุทธ แต่ ก็ระวังแหน่จักหน่อยครับเพราะว่า ผมบ่ได้หาตั้งแต่ต้นปีเนาะบ่มีผู้ใดถาง นี่ โอ้สุดยอดบ่บาดนี้ อืม อันนี้ได้บ่อยู่ข้างในนี่ อืมอืม สุดเทื่อบ่ค่อยใส่ถุงมือได้มื้อนี้ใส่ครับ อือได้อยู่ ข้างในได้บ่ข้างใน อื้อ จกได้บ่จกได้ก็เอาจกบ่ได้ก็บ่เอานะครับเด้อย่า โอ้ย บ่ได้ ปล่อย อันนี้อันนี้อยากแข็งแหน่จักหน่อยอยู่เด้อครับเด้อ ตัดออกไป ยาวยาวหลายผมก็ บ่เอานะครับปล่อยไว้ให้มันใหญ่ซะ อันใดขึ้นท่วมหัวท่วมหยังแล้วก็ผมก็สิปล่อยมัน ไว้ในปีหน้าก็ได้หา อยู่ทางพุ่นก็ สิได้กวมน้ำไปบ่ สำรวจมันก่อนหามื้อหน้าได้มาหาครับ แต่ว่าก็บ่ค่อยออกปานใดดอกครับคันฝนเร่ง แล้วก็มันหล้าเนาะเป็นแบบนี้ซุปี หน่อไม้ออกน้อย ฝนเร่งอะไรก็ได้ นี่ครับ นี่ เอาโยนไปไว้พุ่นก่อน นี่ครับ หักเอาอย่างเดียวเลยซ้ำนี่ ปึ๊บ ไปไว้ด้วยกันก่อน อ่ะ ผู้ใดหาหน่อไม้ ระวังไว้เด้อครับเด้อหาหน่อไม้ดูๆก็ได้ถุงไผ่หนักก็เอาวางไว้ก่อนนะครับอย่าอย่ามุดเข้ามาในก่อไผ่นำนะครับเดี๋ยว กระดูกสิลั่นโอ้อยู่นี่บ่มีครับพี่น้องครับ ออกไปออกไป เดี๋ยวสิลั่นเป็นกระดูกทับเส้นคือผมเด้แต่ว่าของผมบ่ได้ไผ่หนักเลยกับ เก็บแอวดอกของผมจาม จาม กำลังสิ เฮ็ดกับข้าวซิมกับข้าวนะครับ จามปิดเดียวเท่านั้นล่ะ แป๊บโหลดอยู่หลังก็ได้ นั่นล่ะเปลี่ยนมาแต่พุ่นเลย เฮ็ดหนักแน่กะ บ่ค่อยได้ปวดแอว ไปครับย่างต่อ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปหาอีกป่าหนึ่งเด้อครับเด้อ มันก็เกิดอยู่ดอกแต่ว่ามันแฮ่งอยากห่างครับ วงหนึ่งน่ะฝนตกเลง ส่วนอีกจังหนึ่งมันก็ใกล้สิเบิดฤดูแล้วล่ะครับเพราะว่าหน่อไม้มันเริ่มยาวแล้ว บางปีได้หาฮอดเดือนตุลาเนาะหน่อไม้ก็ได้ สิบเอ่อวันที่สิบตุลาบ่มีปีหนึ่งผมได้หาหน่อไม้ อ้อ ของเครือไม้ ตามฝนฝนบ่ดี คันฝนดีก็ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์พู้นเฮ้ยย่า ตกใจ กัปตัน ตกใจเพิ่นคนคิงลุกเลยว่ามันกลับแล้ว ว่ามันกลับบ่ อืม มาเบิ่งเจ้าของครับเพราะว่าเจ้าของ <laughs> บ่ทันได้กลับ ว่ามันกลับก่อน แต่เก่าบ่มีหมู่นี่อยากกลับก่อนเด้กัปตันก็ได้ มามามา เอาเร็วเร็วเร็ว ไปหาหยังอยู่หั่นน่ะ อืมไป ย่างไปเรื่อยๆครับ มีบ่ทางนี้ทางนี้เหลือบ่กี่ก่อนึงนี่ครับนี่ ประมาณห้าหกก่อไปนี่ละ ก็ที่สุดป่าแล้วนะครับคันคันปีใดฝนดีมันออกหลายนี่โอ้ย สองกระสอบก็ใส่บ่เบิดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหน่อไม้อยู่นี่มันหน่อใหญ่แฮง บ่มี นี่ครับ มีแต่ห่างลางกอกเอาบ่ค่อยออกปานใด นี่ครับ เอาข้างในก่อนเลยหน่อใหญ่ๆ นี่ นี่ ปึ๊บ อืม สุดยอด นี่เด้อครับเด้อมันบัง เดี๋ยวให้เจ้าออกมาให้เบิ่ง อืมอืม สวย อ่ะ แป๊บเดียวครับที่เต็มถุงแล้ว เอาได้เต็มถุงนี้ก็ถือว่า หลายเติบนะครับใกล้แล้วเดี๋ยวย่างไปเบิ่งอีก ทั้งหน้าพุ่นกัปตันไปทาแล้วไปซองทาแล้วมีบ่น้อกัปตันเอ้ยบักหลาเอ้ย พามายามค่ำ หาหน่อไม้กับผมมาโอ้หลายปีแล้ว สามปีบ่ถึงสี่ปี น่าจะประมาณนี้ครับสามสี่ปีได้ กัปตันหาหน่อไม้กับผมนะครับมาตลอดเลย รอนี่พี่น้องครับ เบิ่งนำกันดู อ้วนแห้ง อืมน้ำอืม เอา โอ้ได้ซ้ำนี่ เอาอย่าว่ากันเด้อครับเด้อมันแคบแห้ง มีดจิ้มบ่ได้ ถึงคิวของทางนี้ หนึ่งหน่อครับ สวยด้วยนี่พุ่นอ่ะ อย่างงามเลย อึ๊บ หน่อใหญ่ๆเลยโอ้พุ่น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 หน่อหนึ่งครับลี่อยู่พุ่นอ่ะเดี๋ยวผมพาย่างไปเอา มา งามอยู่เด้อพุ่น นอนนี่ครับ อืม หูย ว่ามันสิบ่มีครับพี่น้องครับสวยงาม ไปย่างต่ออีกหน่อยครับสิสุดป่าแล้วครับ สุดป่าแล้วได้ถุงผ้าหนึ่งพอดีแล้วครับ พอได้ ต้ม หน่อไม้ปลายฤดูนะครับก็ประมาณนี้แหละครับ บ่ค่อยหลายปานใด อืม สุดยอดอยู่งามครับเอาเดี๋ยวผมสิสรุปผลงานมื้อนี้ให้เบิ่งนะครับผมเอาไปไว้รถแล้ว สุดป่าป่านี่เป็นป่าที่ บ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับเอาไปเบิ่งผลงานมื้อนี้นำกันครับ อืม เบิ่งครับผลงานมื้อนี้เอา สุดยอดครับ นี่ได้หลายอยู่พอสมควรนะครับเด้อ นี่ เต็มเกือบเต็มถุงผ้านะครับอีกบ่กี่หน่อก็เต็มละมันเบิดแล้วครับสุดป่า เอาจังใดก็ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับค่อยพ้อกันมื้อหน้านะครับผมฝากกดติดตามช่อง YouTube นะครับแล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามเพจ Facebook กันผมนำนะครับค่อยพ้อกันมื้อหน้าอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองสุขสุขคนครับผมสวัสดีครับ